โอ้ยทุกคน Adidas โห โห ของแท้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะ unbox อันนี้ส่งมาจากไทย ส่งมาจากไทยนะครับผม เป็น เป็นชุด เป็นเสื้อที่ผม F เนาะ F มาแล้วส่งมาที่เกาหลี ก็คือจากไทยนะ ซื้อมาตัว ร้อยกว่าบาท ซื้อมาหลักร้อย ร้อยกว่าบาทอะไม่ถึงสองร้อย บางตัวก็สองร้อย up แต่มีแค่ตัวสองตัว แต่ส่วนมากจะเป็นร้อยขึ้น ร้อย ร้อยกว่าบาทเท่านั้น แล้วก็ ราคาถูกมาก แต่ค่าส่งมาเกาหลีอ่ะสองพัน ค่าส่งมาเกาหลีสองพัน ในนี้สิบโล สิบโล สิบโล ค่าส่งสองพัน เรามา unbox กัน ดูที่ผม F ว่ามันตรงปกไหมสวยไหม เนาะมา โอ้โห แพ็คมาดีมาก อันนี้ผม รีวิวเลยคือเป็นบริษัทส่งของจากไทยมาเกาหลีนะ แพ็คดีมาก ส่งของไวมากครับผม รอบส่งรอบรอบบินวันจันทร์เนาะ แล้วมาถึงวันนี้วันพฤหัส มาถึงวันพฤหัส ก็ประมาณสี่วัน ก็คือเดินทาง เดินทางแล้วก็มาถึงสี่วัน แพ็คคือ ทั้งกล่อง โอเค มา unbox เลย ค่อยๆกรีดค่อยๆกรีด กรีดนี่ อ่ะค่อยๆกรีดเดี๋ยวโดนเสื้อ ผมจะไม่กรีดลงนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเสื้อ มันอันตรายจริง มีอะไรบ้าง เอาทุกคน
Wow.
มีห่อถุงดำมาอีกชั้นหนึ่ง ดีมากทุกคน เดี๋ยวเราจะฉีกถุงดำเลยแล้วกัน ฉีกถุงดำเลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไอ เพจที่ส่งมาให้ผมให้นะครับ เป็นการโปรโมทให้ให้คนที่อยากจะส่งของมาเกาหลีด้วยเนาะ ว่าเขาแพ็คมาดีจริงๆ ว้าว ที่ผมไม่ไม่ใช้มีดตัดเพราะว่ามันดึงขาดได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเสื้อผ้าจะเสียหาย โอเคทุกคนเราเปิดกล่องแล้วเนาะ unbox แล้วดูชิ้นแรก ทุกคน เห็นสีแดงนี่นะแชมเปี้ยนแท้ แชมเปี้ยนแท้ อันนี้น่าจะเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทแชมเปี้ยนแท้ เกงขาสั้นแชมเปี้ยนแท้เนาะ หนานุ่ม อันนี้ เสื้อยืด เสื้อยืด Under Armour ทุกคน Under Armour แท้ Under Armour แท้ทุกคน มีสกรีนข้างหลังด้วย Under Armour แท้ นี่ เห็นไหม Under Armour แท้ ของแท้ทุกคน อันนี้น่าจะร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ตัวนี้นะ Under Armour แท้ สีสวยนุ่ม Under Armour แท้ อันนี้ก็แม่ฝากมาอีกทีนึง ยาแป้ง เนาะ อ่า อีกตัวเลย มาเลย ต่อไป เกง ทุกคน Under Armour กางเกง มีกระเป๋า สวยมาก ของแท้ทุกคน Under Armour แท้ ป้ายครบ ป้ายครบ Under Armour แท้ เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาททุกคน ถูกมาก อันนี้น่าจะเป็น Adidas Vintage ป่ะเนี่ย อ่า Adidas Vintage แขนยาว สวย Adidas ดัดดอกใหญ่เลย ดัดดอกแท้ ตัวนี้ห้าสิบบาท ห้าสิบบาททุกคน ห้าสิบบาท อันนี้ยานวด เอ่อ แล้วก็ เรื่อยๆเลยนะ Under Armour Under Armour แท้ มีเลข น่าจะเป็นของนักกีฬาเลขสิบแปด ของแท้นะ ป้ายใหญ่มาก Under ของแท้ น่าเป็นกางเกงกีฬา Under Armour สวย สวยมาก อันนี้ในตัว เก้าสิบเก้าบาท ตัวไม่ถึงร้อยนะ แชมเปี้ยนทุกคน แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน โลโก้ แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนแท้ ป้ายครบ ผ้านุ่มมาก สีสวย ของแท้ ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ร้อยกว่าบาท ทุกคน ร้อยกว่าบาท อันนี้กางเกงวอร์ม ไนกี้ เกงวอร์มไนกี้ ทุกคนว่าของแท้ไหม ผมไม่ซื้อของปลอมหรอก ป้ายครบ ไนกี้ อืม ไนกี้แท้ ป้ายครบ เกงวอร์มไนกี้แท้ ผ้านุ่มมาก อันนี้น่าจะร้อยยี่สิบเก้าบาท ร้อยกว่าบาทนะนี่ เกงวอร์ม อันนี้เสื้อยีนผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาท เอาไว้ใส่ทำงาน เอาไว้นี่ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ F <laughs> ซื้อต่างหาก อันนี้ยังมีตำหนิหน่อยนึงของอะไรเนี่ย ทอมมี่ ทอมมี่ทุกคน ทอมมี่ นี่ของทอมมี่แท้ ทอมมี่แท้นะ สวย มีตำหนิเปื้อนนิดหน่อย อันนี้น่าเจ็ดสิบเก้าบาท ถูกมาก แล้วนี่เสื้อวอร์ม สวย Under Armour ชัด สกรีนเต็ม สกรีนสวยเลย นุ่ม เป็นแบบ เอ่อ เป็นเสื้อแบบเสื้อ เสื้อ เสื้อใส่กันหนาวอะไรของแท้ทุกคน Under Armour แท้ ผมใส่ได้ป่ะเนี่ย ลองเลยล่ะ ชอบชอบ ผมชอบ Under ผมชอบ Under Armour ใส่เลย ใส่ได้ป่าวะ เฮ้ยใส่ได้ทุกคน เหมือนจะตัวเล็กแต่ใส่ได้ <laughs> ตัวเล็กได้เปล่าวะ ผมใส่ซ้อนอีกทีเนี่ย แน่ไซส์ประมาณเบอร์ M เบอร์ S นี่แหละ แต่ก็ใส่ได้ มันยืดหยุ่นดีอะทุกคน ซื้อมาแบบเห็นเป็น Under ผมก็ F เลย สวยอะทุกคน เดี๋ยวผมถอดเสื้อข้างนอกดีไหม <laughs> Under แท้ทุกคน ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท อันนี้บอกราคาเลยนะ F มาร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท Under แท้ สวย สวยมาก นั่นนี่ Nike Nike ทุกคน สวยเลย Nike สวย อันนี้ผมเพิ่งเลิกงานมานะ เปลี่ยนเสื้อเลย เสื้อสวยทุกคน ดูอะไรผม F มา ตัวไหนนะร้อยยี่สิบเก้าเชี่ยสวยมากทุกคนร้อยยี่สิบเก้าแท้ไนกี้ ดูอื้อหือสวยมาก ถูกใจมากร้อยยี่สิบเก้าบาททุกคน สุด อันนี้เกงวอร์มใส่หน้าหนาว ของอะไร โอ้ยทุกคน Adidas โห โห ของแท้ทุกคนร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท คุ้มคุ้มมากทุกคนคุ้มมากคุ้มมาก คุ้มมากร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคุ้มมาก เพจนี้ คุ้มมากผมรีวิวเลยผมรับประกัน <gasps> ทุกคนดูผม F มาดิอันนี้ผม F แบบ ทำงานมาด้วยแล้ว F นะก็คือผมผมเอาหูฟังเนาะแต่ไม่ได้ดู แม่ค้าบอก อุ้ยลูกค้า ลูกค้า มันดีมากๆเลยลูกค้าอย่าพลาดนะคะอันนี้ผมเปิดมือถือมาดูเลยผม F เลย กดรหัส F เลยคือยังไม่ทันดูว่ามันดีหรือไม่ดีมันสวยมันสวยแค่แม่ค้าชมว่ามันดีผมเชื่อแม่ค้าผมไว้ใจแม่ค้าคนนี้มาก แชมเปี้ยน โลโก้สวยมากแชมเปี้ยนร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แชมเปี้ยนแท้ เอ็กซ์ แอล แชมเปี้ยนดูขอบก็รู้ แชมเปี้ยนของแท้ทุกคนร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ของแท้ทุกคนของแท้ คุ้มไหมผมส่งมา สองพัน อ่ะ แต่ของพวกนี้ที่ผมส่งมาที่ได้มาเนี่ยมันมากกว่า สองพัน อ่ะ มากกว่า สองพัน แน่นอนราคาตีไปมากกว่า สองพัน แน่นอน นี่เกงยีนผมให้แม่ส่งมาให้ นี่อะไรเกงวอร์มโห ชอบมาก Under Armour อยู่ไหนวะฝั่งฝั่งขวานี่ Under Armour ของแท้เปล่า โหจะเหลือเหรอ จะเหลือเหรอ Under เนี่ย Armour เนี่ยขอบเนี่ย ยังสวยเลยเนี่ย เนี่ย Under แท้ Under แท้ทุกคน Under แท้ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ไม่ถึงสองร้อยทุกคน โคตรดีเลยเพจนี้ดีมาก อันนี้อะไรเกงขาสั้นเหรอ อะไรอ่ะไม่ตัวเล็กจังเลย วิผ้าดีมากทุกคน อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยแชมเปี้ยนทุกคน อุ้ยแชมเปี้ยน อุ้ย แชมเปี้ยนดีมาก อุ้ย ผ้าดีมากทุกคน ผ้าดีมาก มีแชมเปี้ยน ผ้านุ่มมากแชมเปี้ยนโหของแท้ของแท้ เบอร์ L ของแท้ ใหม่มากเหมือนมือหนึ่งเลย อันนี้น่าจะร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะนี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าทุกคนผม F มาไม่ถึงสองร้อยนะนี่ โหสุดยอดผมจะแปะลิงก์ไว้เลยนะชื่อเพจชื่อ ชื่อใน TikTok ชื่อใน Facebook เขาพี่ผมผมจะ ผมจะเอาลิงก์ไว้ให้เลยให้ทุกคนเข้าไป F ได้เลย บอกเลยเลยว่าสุดยอดสุดยอดมากสุดยอดจริงๆ ผ้าดีตรงปากตรงแม่ค้าบอกถูกทุกอย่างดีทุกอย่างทุกคนดู แชมเปี้ยนแท้ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ผมจะเปลี่ยนเสื้อตัวนี้เลย นุ่มมาก ถ้าเทียบความนุ่มนะ ไนกี้แบบจะมีแบบความนุ่มและความยืดหยุ่น อันนี้ดีกว่า Under Armour ขึ้นชื่อว่าดีดิ ดีมาก เป็นไงทุกคน ผมใส่ได้ สวยทุกคน สวยมาก อันเดิม อันเนี้ยร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้ผม เอฟ มา อันนี้ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะแพง ถ้าจำไม่ผิด Adidas ตัวนี้ แม่ค้าปล่อยมาห้าร้อย คือ คือแบบ แบบว่า ผมก็ฟังอยู่แล้วเขาแม่ค้าก็บอกว่า อุ๊ย แค่อุ๊ยของแม่ค้า มันทำให้ผมต้อง เอฟ ตัวนี้ <laughs> อุ๊ย ลูกค้า Adidas สีขาวแถบ ฮูด ว้าว Adidas ขาวแถบ ฮูด แท้ ห้าร้อย และสีใหม่มือหนึ่ง ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยบาท คิดว่าในช็อปจะเท่าไหร่ ไม่ใช่ ใส่ ใส่โชว์เลย ใส่โชว์ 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 เหี้ย อยากจ้าบ
Wow.
อยากเท่ ว้าว ความนุ่ม ความแท้ ทุกคน ของแท้อะกับของก๊อปมัน feel มันคนละอย่างกันเลยนะทุกคน โอ้โห ดาร์ทดอกแถบ ดอกทั้งแขนดู ดอกทั้งแขน very good สุดยอด อันนี้ผม เอฟ มาห้าร้อยนะ ตอนนี้แพงสุด น่าจะแพงสุดละ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวเนาะ อันนี้ อันนี้เหมือนกับเขาหลุดมาเนาะ แล้วเขา เขาทักมาบอกว่า ผมฟังอยู่ เขารู้ เขารู้ว่าผมฟังอยู่ เขาบอกว่า คุณ คุณแพน คุณแพนคะ อยู่เกาหลีใช่ไหม มีเสื้อกันหนาวหรือยังเงี้ย ที่จริงผมมีแล้วนะ แต่เขาบอกว่า อันนี้มันเหมือนจะเป็นแบบฮีตเตอร์ แม่ค้าคนนี้ดีมากเลย เขาจำลูกค้าได้ทุกคนเลย ว่าลูกค้าอยู่ไหน ลูกค้าชอบอะไร เขาจำได้เหมือนมี มี memory ในหัว ว้าว สองร้อย มีป้ายฮีเตอร์ด้วย คืออะไรไม่เข้าใจ มีเสียบไฟเข้านี้ด้วยเบอร์ เอ็กซ์ แอล ไม่รู้เป็นไร ใช้ยังไงไม่รู้ อันนี้ ใส่อีกตัวไปเลยแล้วกัน <laughs> ใส่สามตัว ไม่ใส่ได้ ไม่ใส่ได้สบายเลยทุกคน ทุกคนมันดีมากเลยผ้าดีมากสองร้อย สองร้อยดีมากอุ้ยยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ อุ้ย เสื้ออีกตัวนึง เสื้ออีกตัว อะไรวะ อันนี้ก็เสื้อกันหนาวอีกเหรอเสื้อกันหนาวของอะไรเนี่ย โคลัมเบียทุกคน เสื้อกันหนาวโคลัมเบีย โอ้ยโคลัมเบียแท้ทุกคน ของแท้เลย <coughs> ตัวนี้น่าจะสองร้อย ตัวนี้น่าจะสองร้อยห้าสิบ ตัวนี้โคลัมเบียโคลัมเบียแท้ เวลาผม ผมก็ฟังอยู่เนาะแล้วเขาก็ ทักผมว่าคุณแพนคะ เสื้อกันหนาวแล้วค่ะ แล้วก่อนก่อนที่เขาจะเรียกผมมาเขาจะอุ๊ยก่อนคำว่าอุ๊ยของเขาน่ะ อุ๊ยของเขาน่ะผมได้เจอโคลัมเบียแท้ เดี๋ยวต้องไปซัก กินใหม่มาก โอ้โห ผ้าดีผ้าดีโคลัมเบียแท้ผ้าดีนี่สองร้อยห้าสิบ ยังไม่หมดนะนี่ยังมี อะไรเนี่ย <gasps> คน ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังได้ฟังแม่ค้าคนนี้อุ๊ยนะ ทุกคนต้องรีบ เอฟ นะเชื่อผม เชื่อผมทุกคนต้องรีบ เอฟ นะถ้าทุกคน เอฟ ไม่ทันนะทุกคนจะเสียดาย อุ๊ยของผมได้อะไรรู้ไหม Under Armour ทุกคน Under Armour Hood Under Armour ของแท้ไหมดูก่อน แท้ไม่แท้แท้ แท้มีป้ายไหมป้ายข้างในมีไหม มีป้าย Under Armour เหมือนโดนตัดไป แต่แท้แน่นอนดูจากผ้าละผ้าแท้แน่นอน จับผ้ารู้เลยผ้าแท้แน่นอนทุกคน ตัวนี้น่าจะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยกว่าบาท คิดดูทุกคนสองร้อยกว่าบาท ยังไม่หมด อีกตัวนี่ตัวสุดท้ายละ Nike Nike ทุกคน Nike แท้ เป็นเสื้อเสื้อวอร์ม Nike แท้นะครับ อันนี้น่าจะร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท อันนี้ราคาถูกนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดู ผมจะลองเปลี่ยนดู โอ้ยผมชอบ Under กับแชมเปี้ยนมากเลยนุ่มมากเลย ดู อันนี้ Nike วอร์มนะ เสื้อวอร์มเขาเป็นขายเสื้อวอร์มเนาะ เนี่ยผ้าผ้าแท้ผ้าผ้าแท้อะของแท้อะ มันนุ่มแบบ นุ่มเลยอะทุกคน มันอันนี้โลโก้อะไรเนี่ยล็อก ใช่ดิ นี่นี่มีโลโก้แบบอันนี้ด้วยนะ เห็นไหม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  เนี่ย คนไนกี้แท้ ของแท้ใส่แล้วดูเท่เลยไหม ใส่ดูเท่ไหมดูหล่อไหม ผมดูหล่อปะ เนี่ยทุกคนอย่าช้านะ เขาแม่ค้าแม่ค้าคนนี้ชื่อ ชื่อพี่คุณ ชื่อพี่คุณแต่ผมแก่กว่า เรียกเขาว่าน้องคุณ น้องคุณ น้องคุณ แม่ค้าขายเสื้อวอร์ม จริงใจกับลูกค้าทุกคน บอกเลย เชื่อเชื่อใจได้ที่หนึ่งเชื่อใจได้ที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ดู แต่คุณไปทักทายเขาเขาจะจำว่าคุณอยู่ในไลฟ์ของเขาและเขาจะรู้ว่าคุณน่ะ ชอบไซส์ไหนสไตล์ไหน เสื้อยี่ห้ออะไร พอพอเขาเจอเสื้อตัวนั้นยี่ห้อนั้นไซส์นั้น เขาจะทักคุณเลย พี่ พี่ขวัญพี่อยู่ไหม พี่แพนอยู่ไหม เสื้อเสื้อที่แพนมองอยู่มาแล้วนะคะเนี่ยสวยมากเลย อันเนี้ยคือเขารู้ว่าเราชอบอะไรแต่ถ้าเขาไม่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 พูดไม่เรียกชื่อนะแต่เขาอุ๊ยขึ้นมานะ แปลว่าตัวนั้นโคตรแรเลย ทุกคนแรจริงๆและแรมากๆด้วย แรสวย ตามนี้เลยนะ ลิงก์นี่ผมขึ้นตรงนี้ให้ ตามหาใน TikTok เลย อย่าช้า Facebook ก็มี TikTok ก็มี ยีนสวยบายคนยีน อย่าลืมนะครับ F ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์หนึ่งวัน นอกนั้นขายยาวเหมือนปีใหม่เขาจะไม่หยุดด้วยนะปีใหม่สี่วัน ไม่หยุด F ให้คนที่เรารัก F ให้แฟน F ให้ตัวเอง F ให้แม่ กางเกงวอร์มใส่วิ่งได้ กางเกงขาสั้นใส่ออกกำลังกายได้ วันนี้เหมือนจะมีจอแดน เหมือนจะมีจอแดนหลุดออกมา กางเกงบาส เสื้อบาส เสื้อกีฬา มีทุกยี่ห้อ Nike Adidas Asics Under Armour เนี่ยหลุดมา หลุดมา Tommy Vans Puma Kappa Kappa ทุกยี่ห้อนะครับ อยู่ในเพจนี้หมดเลย อย่าพลาดนะครับทุกคนตัวหลักร้อยเท่านั้น ซื้อไปขายต่อกำไรเหนาะๆครับ ฝากเพจนี้ด้วยนะ ช่วยแม่ค้าครับ ช่วงนี้เหมือนลูกค้าจะหายไป ยังไงก็ช่วยอุดหนุนแม่ค้าเยอะนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย